สวัสดีครับ โอ้มา
นี่ไงคนรวยมาแล้ว
เอาอีกแล้วผู้ใดปล่อยข่าว
ผู้ใดปล่อยข่าวอีกแล้วจ่าเอ็มว่านะถามเลยค่ะถามเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถูกหวยบอกค่ะ
ถูกหวย30,000
โอ้ยังแล้ว
กองแล้วนี่
โอ้ย
ดีใจตัวไอ้ที่ถูกหวย
ถูกไอ้ลอตเตอรี่ใบเดียว <laughs> เลขท้าย 2,000 นะครับ ไม่ใช่30,000นะครับใครปล่อยข่าว 2,000 นะครับ
มีคนถูกอายุพี่อุ๊บด้วย 61
เออ
เออว่าสันใจเอ็ม
เอ็มถามอายุแกนะ
ใช่
ใช่พี่
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซื้อ
อืม
เราก็ไม่ซื้อ
ไปจีไปคิดว่านะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังดีนะครับ พอได้ค่าน้ำมันนะครับ 2,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะซื้อกุ้งนะครับ มาย่างกัน ย่างกุ้งเนาะ
ได้
มื้ออื่นไปใส่อยู่บ่โอเค ซื้อกุ้งยักษ์2 โล กินมันน้ำเลย วันนี้ได้อะไรครับเมนู
ตำทั่วครับออมเนื้อนะครับ
ตำถั่วกับออมเนื้อ
จะเป็น อันนี้ยังไม่ได้ใส่ขมเลย ใส่ขมกับใส่สม
อะไร เอาเลยนัวปะ
เดี๋ยวนะ ขอหยาดอุ่นๆเอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ๋อ
มันเป็นไข่อะ
ไข่เลยพี่น้อง
เป็นไข่เป็นอะไร
ขอหยาดอุ่นไหม
ดีจ้าน้องปาล์มทำอะไรกิน แกงอ่อมนะเจ้าแกงอ่อม
อุ่นไหมนะครับเป็นไข่
แกงอ่อมกับตำถั่วนะคะฝีมือจากอาค่ะดูสีสันก็รู้แล้วว่าแซ่บเลย
เป็นไข่ไหม
หายไปไหนอีก28,000ถูกแค่2,000ก็ซื้อกัน
โอ้มันใบเดียวจริงๆครับ หลักฐานอยู่ห้องเดี๋ยวมันไม่ได้เอามาด้วย ใบเดียว
ข้าวไม่ได้ใส่30,000
ได้ไปปล่อยข่าว
ปล่อยข่าวเนาะ FC ช่องไหนเลยเราอุ่นกันนะ
โอ้ถ้าถูก30,000เนี่ยจ่าเอ็มเต้นแล้วแบบนี้
เอ็มฟอแล้ว
ฟ้อนเลยมาติดบ่
ป้าก็ว่าจะซื้อว่า4661แต่บอกมีขายเจ้าอ๋อต่างประเทศ
เที่ยงเอาไปใส่เนาะ
เที่ยงอยู่นี่นี่
ครับมาดูบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นตอนเย็นเรามาหากับข้าวกินกัน
ดีใจจ่าเอ็มพรุ่งนี้จะรอกินกุ้งย่างด้วย
กุ้งเผานะพรุ่งนี้กุ้งเผานะบอกเมนูก่อนเลย โอ้ไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับ ไม่เซอร์ไพรส์ก็ทำคลิปให้ดูก็ฝากดูด้วยนะครับ
กุ้งเผากี่โมงครับเราประมาณกี่โมง
เย็น
สักทุ่มหนึ่งทุ่มกว่า
ประมาณนี้แหละ
เนาะ
ก็ให้จ่าอาร์ตไปซื้อ
เวลากินข้าวพอดีแหละ
พี่กกอกรอกินหมูกระทะแล้ว
โอ้โห ไม่คิว
คิ้วหายแล้วคิ้วหายจุดไฟจนคิ้วหาย
เบิดลอยอีกแล้ว
ไม่รอแล้วค่ะ
ต้องไปปลูกคิ้ว
ก็ไม่รออยู่แล้วนะคะ
ปลูกคิ้วใหม่
รอกว่าเดิม
คิ้วเกือบหาย
โอ้หอมเลยวะ
หอม แกงอ่อม อ่อมแบบง่ายๆเลย
เดี๋ยวใส่สม
เอออาร์ตไปยกไอ้โคกลงมานะที่หลังรถ
อ๋อ
ละโคกลัง
อันนั้นก็เป็นน้ำสไปเดอร์
ไปยกมาเบิดเลย ไว้กินอยู่นี่แหละ จะอาร์ตไปยก น้ำนะครับ เมื่อวานลุงพลยกขึ้นให้เองเลยครับ
นะคะ
ว่าลุงพลยกขึ้นให้เองเลย นี่ครับบรรยากาศที่ค่ายนะครับ ตอนเย็นก็จะเงียบๆนะครับเงียบๆนะ มาแล้วนะครับ โคราช
โคกมาแต่กกอก
วัน ที่หมอนัดนะครับ แก้บนมันเหลือเยอะนะครับ ลุงพลก็เลยเอาขึ้นรถมาให้2แพ็ค แพ็คหนึ่งก็เอาไว้ที่สำนักงานนะครับไม่ใช่
อ๋อจ่าเอ็มถูกหวย จ่าเอ็มถูกอยู่นะคะ
ถูก46ครับ46
46วะ
ครับ46 1ใบ
น่ารักสามคนทานกัน หิวหิว บอกว่าถูกคนละ30,000
เอาอีกแล้ว
เป็นข่าว
ถือคนละ 30,000
ผู้ใดปล่อยข่าวอ่ะ
ข่าวลวงนะคะข่าวลวง
ไถมาไม่ไถ
จะอาร์ตก็30,000เนาะ
ได้ก็30,000อีก
เอาเลข3ออกเลยนะคะไม่ต้องเอาตัวไหนออกเลยเลข3ออกตัวเดียวก็เหลือ
เหลือแต่ศูนย์
จ่าอาร์ตถูกอยู่ถูกตัวเดียวจ่าอาร์ตนะ จ่าอาร์ตไม่ถูกหลา ซื้อไป10ใบนะคะสงสัยจะ
ยังไม่ได้ตรวจเลยครับ
ยังไม่ได้ตรวจเลยต้องรอให้ FC ตรวจเอง ว่าส่ง
เดี๋ยวงวดหน้าเราจัดใหม่ครับ
ไปให้
ต้องไปขอเลขกับจ่าอาร์ตแล้วครับงวดหน้าเนี่ยเดี๋ยวจ่าเอ็มจะไปขอด้วย
ต้องไปขอแม่ตะเคียนไม่ได้นะ
เดี๋ยวขออยากใส่ขม
ใช้ให้มันคมๆหน่อยนะคะ
ไม่ก็แบ่งเป็น2ถ้วย
แต่อาจารย์เอ็ม ได้ค่ะว่ามีใครโชคดี อันนี้ป้าซื้อเลยนะ 644 ใบเสียดายจังโอ้
ดูครับบรรยากาศ อาหารเย็นนะครับวันนี้ไข่ต้มอ่ะเนี่ย
ไข่ต้มต้มแต่กินไม่หมดก็เลยจะมาแกะกิน
อืม
เดี๋ยวมันจะ
ลวกวะลวกวะ
พอละแกะแล้ว
มีอีกเยอะเลยนะไข่นะเอาไข่ลวก
ว่าลวกวะ
ลวกว่าล่ะ
จะลวกให้
ต้มสดๆเนี่ย
ลวกใส่น้ำร้อนนะ
อืม
น้ำร้อนอยู่ใส่
มีเด้งต้มเป็น
เดี๋ยวตั้งใหม่เลย
ลวกหน่อยหนึงลวกหน่อยหนึง
คนละหน่อยก็ได้
จะอาจเอาพุละหน่วยก็ได้
เดี๋ยว
เอาสัตว์ไข่ลวกอย่างเดียวนะครับมื้อเช้าก็2หน่วย
กินแล้วมันสดชื่น
เออโปรตีน
สดชื่นสดชื่นโอ้แต่มันสดชื่นมากเลย
กินแล้วแข็งแรง
กินมื้อเช้าเนี่ย กลับมาเกือบเที่ยงคืนเนาะเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ถ้าหนูเที่ยงคืนหลับ
ลุกที่แรกนะที่ใจว่าสิไปเขาแถวว่าไป
หนูนี่หลับเที่ยงคืนน่ะหนูไม่ไหวหนูขออนุญาตก่อนเลย รู้สึกว่าขับกลางคืนอันตราย
ตัดสินใจว่าไปยืนเข้าแถวสักหน่อย
ตอนนั้นเนี่ยมากลางคืนนี่ได้รอยใหม่เลยอะ ขูดเสา
ขูดที่เซ
<laughs> อยู่หน้าห้องเลยอะ มันเดินโพ
เอา S S I R S มากินจากขวดนะ
เผ็ดบ่
ซิมของไหมซิมของไหม
สวัสดีจ้าจากฝรั่งเศสกดไลค์ให้แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมอนัทนะครับน้ำดื่มเอสเครื่องดื่มเอส
นะครับไม่กินของ
เอส ต้องการน้ำหวานนะคะตอนนี้ <laughs>
โอ้
จากสวีเดนกดไลค์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อ เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยพอดี
เจ้าบ่นี่เจ้าบ่นี่
บ่เทใช่เลย
พูดไป
อืม
กดไลค์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณประภา ยอด อะไรอ่อนๆน่ากิน
อันนี้พัก
ผัก อ๋อ ภาคเหนือเรียกผักแคบนะผักแคบ
อันนี้เขาเป็นผักกาดหินครับ
ตำลึง
หิน
ภาษากลางนี่ตำลึง
ผักกาด
เปิดเบิ่งช่องใดก็มีแต่ผู้กินอ้างอยากเย่
กุ้งเผานะพรุ่งนี้กุ้งเผา2 โลนะครับจัดไป
ทำอะไรกิน แกงอ่อมนะคะ แกง
จักรยานได้บ่
ตำถั่ว
อยู่หลัง
ปิดร้านบ่
อยู่ข้างหลัง
บ่ จักบาท
ช่างใหญ่ถูก4 ใบใครเนาะใครถูก
450
อืม
บ่าวผิดหรือเปล่า ป้าแตนไม่ถูกสักใบ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีนะคะ
หอมหอม
จ่าเอ็มถูกหวยจะเลี้ยงจ่าอาร์ตอะไรมั่งคะ <laughs> กุ้งเผานะคะจ่าเอ็มจัดกุ้งเผาเดี๋ยวเรา
กุ้งเผาครับพรุ่งนี้กุ้งเผาครับ กุ้งเผาครับ หลังจากวันนั้นเราซื้อมาโลนึงเนาะ
รอบนี้อ่ะ
มันส่งบ่อิ่มไหมวันนี้จัด2 โลเลย
ขออนุญาต
พี่อ๋อค่ะ ไม่ถูกค่ะ อ๋อช่างอ๋อ คือช่างใหญ่ค่ะ อ๋อ พี่อ๋อ พี่อ๋อ ถูก10 ใบจ้า โชคดีนะคะ โชคดี แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็อาจจะได้เลขเด็ด บางคนก็อาจจะไม่ได้นะ
ใช่ครับดวงใครดวงมันครับ
ดวงใครแล้วแต่ดวงนะคะ แอดชิดเขารอจ่าเอ็มเขาไปเลี้ยง จ่าเอ็มก็รอแอด
เจ้าสิกินหยังเจ้าสิกินหยัง
เลี้ยงเหมือนกัน รอแอดชิดเลี้ยงจ่าเอ็มกับจ่าอาร์ตอยู่
ไอ้ถือมาไล่งานตัวเด้อ
รายงานตัวกับจ่าอาร์ตด้วยนะคะหลังจากที่จ่าอาร์ตใบ้หวยไปนะคะ
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
จาก
ใบถูก 1ตัวนะคะรอบละ 1 ตัว
ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูน้องอาร์ตไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับ